ห้วยงูอ่ะเออขี่รถจักรมาบ่ อ๋อบืนบืนกลับนะเนาะ นอนไซมื้อแรงนี่ นอนนี้ ตัวนี้เครื่องปั่นไฟนะทุกคน ของเซเลเดอร์ว่าจัก โอ้มีพื้นนี่เนาะแนวพื้น
ซ่องบุญมาสาวผู้ไทย เป็นภาษาไทย
อ่ะดีได้เด้อ่ะ
อ่าสบายดีสบายดีเอฟ ซี บ่าวลำเงิน
อ่าทางอันนี้ก็ทางจันทร์ชีหอม
สบายดีสบายดี
เด้
เอฟ ซี บอลลงเงิน
ทางพ่อบ้านโอ้บรรชวนบรรชวนโอ้ อ่าสบายดีทุกคนกลับมาพบกับซ่องบอลลำเงินวิถีชาวบ้านใช้เก่าเช่นเดิมนะ กลับมาพบ กับบุนด่านขันด่านมนทุกคนบุญหอยพระบาทว่าซะ กับคนกระไรนะก็ถือสถานที่ นี่ก็ถือว่ากว้างนะ ก็ถือว่าจะน้อยเฮาสิพาทุกคนเลาะเบิ่งทุกคนว่าเป็นจังไดบรรยากาศอยู่ในงานนี้ว่าซะไป อือก็ถือว่าจุดจุดที่ขายเครื่องก็อยู่แถวนี้เด้อทุกคน ถือว่าแต่ละปีนี่ก็สิพาทุกคนก็เบิ่งนำกันเลยนะ เลาะเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่ปีนี้ ว่าเพิ่นขายหยังแหน่ คนก็ มาแต่วันผู้ก็มีว่าซะ แล้วก็ก็หามาก็มีแล้วก็ตอนแรกๆก็ สิอาจสิมีนะ ตามแต่ละปีนะ อืม อืม ขายซีรีส์นะ ตามแต่เก่านะมีเทคเลยทุกคน เทคเพิ่นครบงัน เอา โอ้ มีอาหารการกินเลยทุกคนเลย มีไข่ดอกไข่ลูก ครบ อืม มาจากมือแล้วพ่อข้าเอาเนี่ย
โอ้มาได้สามมื้อสามมื้อแล้ว
ก็หาแค่สามมือแล้วใช้ป้ามันยังได้บ่
ป้าบ่ได้
หนูเด้
โอ้ก็บ่ได้แล้วบ่ได้ไปหาลัด
เออ
เพราะว่ามัน มาจ่อแล้วบ่เป็นไผ
อ๋ออ่าอ่า ใช้เช็คเอาได้ไหมบ่
บ่มีนะ
เงียบ เงียบนอ <laughs> เอาเอาจิ
เปิดตู้ธรรมดานี่แหละ
เออเอาตัวแรงๆชิมาเลาะน้อง
เออมากินเบียร์ซอยเด้อ
เอาเออ เออเอา การรถไถเขามาแต่แก่น้ำทุกคน แล้วก็มีสไลเดอร์นะตอนแรกคนก็ชิเปิดได้ แล้วก็ชิมี ยิงปุ้งเป้านะ หลายคนก็หุ่มก็หลาย คนก็กำลังลังมาเพิ่น เอาเฮาก็ชิไปพักตั้งรักอยู่บ่อนก็ได้ทุกคน กับสิ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ ที่แรกว่าสิปิ้งกบซื้อกบนำทาง แต่เบิ่งก่อนสิหาซื้อเอาแนวกินสำเร็จรูปตอนมันจังสบายนะ แต่ว่าอยู่พุ่นก็มีได้คนอยู่พุ่นก็กลุ่มหนึ่ง ชูพี่ได้กลุ่มไม่ค้าขายเครื่อง ส่วนอยู่พุ่นพวกนักท่องเที่ยว กับ เขาขึ้นไปตั้งแคมป์ที่ตั้งหัวนะทุกคน ส่วนหลายก็สิมีมาแต่ทางเมืองนะที่อยู่พุทธ จะเราสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งว่าซะทุกคน ก็มาฮอดแล้วก็สิกางเต็นท์นะเฮาเลาะบางยา <laughs> เฮาสิกางเต็นท์ถือว่าจุดบอนนี้ละบอนเฮาสินอนนะถือว่าแต่ละปีก็บอนนี้ว่าภาษา ทุกคนนะ ได้เข้ามากับกับครอบครัวนะลืมถ่ายทุกคนเบิ่ง นี่มาสามคนแล้วก็ลูกสาวลา แต่แม่มันภาษา นี่ชาวจุดนี่ละทุกคนเลยกลุ่มนี่ก็วัยรุ่น กลุ่มนี่ก็กลุ่มมาแต่เมืองพวกคาราวานรถใหญ่เขา จุดนี่ก็จุดเพิ่นที่ขายเครื่องว่าซะแล้วก็มีสไลเดอร์มีหยังได้ครบงานมื้อแลงนะ กาชิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งสถานที่อยู่เทิงทุกคนเลย บอนที่มีห้อยพระบาทนะ แต่มันเป็นสองโซนทุกคนเลยเอ้โซนหนึ่งก็อยู่หลุมเด้ แต่ผู้คนก็โซนหนึ่งก็อยู่เทิงพี่นะ เฮาก็สิขึ้นไปหาทีมงานเห็นทีมงานขี่รถผ่านมาบางอย่างนี่ ทีมงานอะไรพ่อบ้านดอง แล้วก็มีจานสีหอม แล้วก็มีเบาโดดพาเลาะทุกคนเลย ถือว่านัดกันแต่มาพูนละแต่ขึ้นฮอดพี่บ่มีสัญญาณใด ก็สิโทรหากัน ก็พวกแก๊งคาราวานทุกคนเลยคาราวานเพิ่นก็สิอยู่เต็มเต็มเห็นบ่ ถือว่ามาแต่เมืองมาทางไกลได้เพิ่นมาพักผ่อน ก็โดนๆมีเทื่อนึงนะ เด้พี่ เด้บ่อนนี้ก็สิเป็น วัดทุกคน ที่บอนมีห้อยพระบาทนะบาทนะเฮาสิพาทุกคนเบิ่ง เจอรถทีมงานแล้วยังบ่เห็นทีมงานทุกคนได้รถรถพวกเพิ่น โม่อยู่ทางใดได้โอ้เพิ่นเลาะไปไส เด้
ธุ
เพิ่นก็สิเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ทุกคนเด้แถวนี้
เอาอันนี้ก็มาอีกแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นผู้ที่ได้สั่งกองพระป่าเนอะคือไม่ออกโสภาพอออกกี่คำพอออกทองวันเนาะมาจากบ้านไส้ปะทองในสั่งกองพระป่าเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณ
ก็เสียงจากบนวนกันแน่เสียงเทศแน่แล้วก็เสียง เพลงของ เพิ่นแน่ว่าซะ เด้ บ่ อ่ะทุกคนก็มาพบกับทางเบาโนดพาเลาะนะเด้เด้อ่า
อ่าสบายดีสบายดีเอฟ ซี บ่าวลำเงิน
อ่าทางอันนี้ก็ทางจันทร์สีหอม
สบายดีสบายดี
เด้
เอฟ ซี พ่อลงเงิน
ก็หาก็มาพบตัวจริงเสียงจริงทุกคนเลย
หาก็เห็นบ่
เอ่อหาก็เห็น อ่าเบาสีหอมแต่ก่อนเป็น เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งโอ้หลายปีเติบเลยติดตามแม่นแม่นได้เบิ่งตลอดไปสายเข้าป่าช่วงก่อน
เป็นเอฟ ซี เนาะขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
<laughs> อันนี้ก็ทางเบาโนดก็ร่วมทีมกันแต่โดนๆล่ะเอาเด้พอทางพ่อบ้านโอ้บันชวนบันชวนโอ้หาก็เห็นดน
มาฮอดจักโมง
มาช่วงเบิ่งประมาณสามโมงมาฮอดพี่
สามโมง
นี่มันย้อนแสง
ประมาณสามโมง
สามโมง
แม่น
มากไหม
อายะ
โอ้
มาได้ได้มากอายะโอ้อายะบ่ปล่อยได้อายะเด้ โอ้บ่มากบ่ได้ เออ
วันชวนมันมาได้วันชวนมันมาตั้งแคมป์กันได้วันนี้มานอนกันฮัทว่ะ
เออ
ครอบครัว
ครอบครัว บ่ปล่อยเด้ทางนี้ อ่ะทุกคนคือถือว่าครบทีมงานแล้วนะคือถือว่าหาบ้านโดนๆเลยจ้ะ ผู้สาว
เราสื่อสั้นเราสื่อสั้นให้สื่อสูง
เออ อ๋อ มาแต่บ้านไหนก่อนนี่
บ้านเด้อนี่
โอ้บ้านเวงโอ้
สาวบ้านเวง
สาวผู้ไทยได้บ้านเวงนี่
เอ้ย
เออ
มันวิ่งน้อยมันวิ่งใหญ่
เวงใหญ่โอ้
ขี่รถยังมากกว่านี่ ให้ดู
โอ้ ลุยลุย
ลุยๆแล้วเนาะ ไปได้ไปได้ขี่ขี่รถเข้ามาไปได้รู้สึกไปได้ ทางดีบ่
เออ ทางเนี้ย เออ
ได้เพิ่ม
โอ้มีพื้นนี่เนาะแนวพื้น
ต้องบุญมาสาวผู้ไทยเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
โอ้ยอยู่บ้านเวียงเนาะ
แต่งหน้านี่เลย
เชื่อชานหมู่ด้วย
ลูกอะหน้าผู้นั้นเลย
โอ้ ภูมิยานี่
เอามา
ก้นมันต้น
ออกก็มันต้น
ก้นมันต้นก็เลยได้มามันไก่
มันไก่ จริงง้างไปกันนี่ก็ได้
ถือว่าสาวยูทูบเบอร์ได้คน
ง้างลั่นนี่ก็ได้
มามาทะลึ่งแล้วก็รถมาได้ขึ้นไปอีกกลับมาทางพระลานไปทางนี้ไปทางบ้าน บ้านกระแสนบ้านเลย
โอ้บาทกระแสน เออยาก
แล้วก็ขึ้นมา ก็เลยทอดกลับ
ทางนั้นตำรวจจับ
บาทกระแสนรถจักรรถไถ
หน้าแห้งไล่นี่จะเป็นเสือแมวจะไหม
งามก็เลยแห้งแป้งตื้อแห้ง
เอาเอาเอางาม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 
สาวไทย
ใส่บ้านวิ่ง
ลายสองสิบ
สาวโสดทุกคนเลย สาวบ้านบึงทะเล เสือปุ้ย เออเอาเอา โอ้เจอสาวงาม เออ เจอกัน อ๋อโอ้
ไม่ได้ไปโคตรนั่งนั่งห้าม รู้สึกไรไหน
เออสี่ก็โอ้ยลายก็ อยู่บ่ถึกแล้วเด้ผู้สาวอยู่บ่ถึก เอาเอา เอา กับบรรยากาศทุกคน ก็ถือว่าทางนี้ก็เป็นคาราวานมาแต่เมืองไว้ซะเอากำลังหลอกกับทีมงานนะ ก็ หยอกไปเรื่อยๆทุกคนหยอกแชร์สาวไปกับทีมงานใหญ่ครับ อยู่บอนนี่เชนมุมสูงทุกคนเชนผู้หน่วยนะ ผู้ตัวนั้นสูงนะ มันจิต่อกับแดนวีระบุรีนะทางผม แต่กับคนก็หลายหลาย แถวนี้เพิ่นก็กางเต็นท์ไว้ใช้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ เห็นบ่ตอนแรงๆมาเพิ่นขุดเขียว อิมตะยาอ่าอิงตามตะยาใช้ของไผมันว่าซะ เด้ ใช่ผู้สาว เพิ่นได้กินปลาได้ทางนี้เพิ่นไข่ปลาเห็นบ่ ปลาเพิ่นเอาปลาขึ้นมาปิ้งมีปิ้งหนูอีกโอ้อาหาร อาหารปลาเด้อ <laughs> โอ้ แนวคักเลยเนี่ย
ไปอยู่ในห้างเขาจะห้องคณะเด้
โอ้คัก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  <laughs> อาหารเพิ่นซอยจุเด้เนี่ย คน ปลาทางวัยรุ่นเฮา
โอ้กว้างเนาะ
เออปิ้งลูกชิ้นเนาะทางวัยรุ่นเฮา <laughs> โอ้คักคักถึกจุดเดี๋ยวเนาะ คักแล้ว <laughs> ทางผู้บ่าว โอ้คักแท้เนี่ย ปลา <laughs> เออคัก บ่
ขับมาทางลักเลยบ่ทางนี้เลยบ่
เออ ดองมานำทาง
แชร์บีเนาะแชร์บีมันภาคเลย
เออ โอ้ถือว่าทุลักทุเลได้หมดพี่เนี่ย <laughs> เออ
ข่อยเป็น เอฟซี พวกเจ้านั่นแหละเจ้าบ่เห็นข่อยว่าเคยลงกับ
อ๋อ อ๋อ โอ้อาหารแรงบ่ดิ <laughs> อาหารญี่ปุ่นนี่เนี่ย
มีหลายอยู่ให้แต่มันบ่
โอ้สดตัวนี้
เป็ดมีอบเห็น
โอ้โอ้อบเห็น
คั่วไก่
โอ้คักนะ
ปิ้งไก่
ปลา
ตำแจว
จิกเอาไปเรื่อยๆเนาะ
ปิ้งกระหอกกระแต
โอ้ของของป่าคัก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 
ข่อยมาสามคืนแล้ว
โอ
สามคืนแล้ว
้
แม่นมาแต่ว่า
โอ้โอ้
สามคืนสี่มื้อ
โดยสารโดยสารหน่อยได้ทุกคน
จ้า
โอ้มากับก่อน เออ
ปิ้งกระหอก
อืม
อ่อนกระแต
ออมกระแตโอ้มีแต่แนวกะคักเนาะ เออ เออ
ตัว
โอ้ปลา โต
มากินน้ำกันเด้อมื้อแรง
โดยโดย <laughs> โอ้ยอาหาร โดยขอบใจหลายๆ <laughs> โอ้เพิ่นขี่รถเมล์หน่อยมาได้ทุกคนเลย เอารถเมล์ขึ้นมาเลย <laughs> เออ โอ้ ป้าทีมงานผู้บ่าวกินข้าวโอ้ยกินยัง เอาเลยโอ้เป็นแต่แซ่บแต่ อาหารยังอาหารแรงนี่ จามเนาะตำบักหุ่งอะเด้คักแล้วอาหารบ้านเฮามาแต่บ้านใดก่อนนี่ โอ้น้องผืออ๋ออ่าโอเคเอาเอาเชิญแซ่บ มาแต่บ้านส่งผือ สุขคนนะ นี่ <laughs> สาวน้องผือทุกคน น้องผือ อืม มาแต่บ้านได้
กะเอ้ยไทย
อ๋อผู้สาวเลยทุกคนเลย มาแต่บ้านใดก่อนเนี่ย อ้าวผู้สาวไล่ทุกคนผู้สาวบ้านปาก <laughs> เอิดวีน้องผือ เตอชินะเนี่ย
เตือชูนะเอ้ย
เตอซุยนะเออ
อันเล่มาได้
พเนอจู้ป่ะพเนอ
มาได้สิบ สิบโมง
สิบโมงจู้ดังแล้วนะ
ได้เลยนะเปาะตำรวจอะไรขับ
เออ เออก็ไปตะดืบติ
เป็นชุดเป็นชุดผ้าบรูเนาะ
แมน ก็สะแงดโอ้ยสะแงดกระเบะและอาเจอตะวันเตอ
เยอะได้ยาวก็มาจู้อ่ะ
เออ
จูหรือพวกมา
ดูป้องดูป้องโอ้ยตะดืบไป
เออมาลงมาต้น
ดอกมันต้น เผาเมื่อปัดเผาเมื่อแต่เช้า
มื่นเมื่อได้เช้ามื่น
แม่นเพิ่นยกเมื่อกลมันต้นเพิ่นว่า
โอ้มื่นเมื่อได้เช้า
เออ สิบโมงนี่ได้สิบโมงนี่เมื่อได้เพอตอนเช้าเพิ่นจะกดมันได้เพิ่นว่า
โอ้
แม่น
เออสิบโมงเช้าน่ะ
สิบโมงนะเมื่อ
แม่นสิบโมงจะได้เมื่อเลย
โอ้เมื่อกลางคืน
เมื่อกลางคืนเลย <laughs> เออ อืม โอ้พากันเฮ็ดหยังนี่ สบายดี สบายดีอยู่บ่ทางนี้
สบายได้โย
เออยันว่า <laughs> เออ
สบายได้แล้วว่าจึงมาบด
เออ มาจะขึ้นแล้ว
หามา
หากะมามาแต่บ้านใดก่อนนี่เชียงแร่มันบ่นี่
จึงแล้วน้ำแม่ละ
เชียงแร่น้ำมาเด้เออ รถอาม่าได้เบิ่งนี่ตามสังเกตเบิ่งนี่แม่นบ่จังแร่น้ำเนาะบ้านป้าได้ป้าหลายจังแร่น้ำเนี่ย
ปลาลาย
แม่น ไปใกล้นี่ไปกับพ่อบ้านดองก็กินป้าอยู่ในบ้านเพิ่นนี่ละ
เฮ็ด
พาก็ซอนกุ้ง เห็นอยู่บ่ หาได้เห็นอยู่เนาะ <laughs> บาดได้สิไปใหม่เด้อวันนี้เด้อนี่ละสิพาทีมงานอ้ายบ่ได้
ไปใหม่เนาะ
<laughs> ไปใหม่ บ่ไปนี่ป้าบ่ขาดได้บาดวันใด
ปลาหลายเนาะ
แม่นป้าหลายยามพ้นก็มียามแล้งก็มีนะ <laughs> บอกผู้สาวนายพอ อ่ะก็เกี่ยวใช่บ่อนเขาขายเครื่องคือเก่าทุกคนเลย อันนี้มีปีกหนูได้ปีกหนูก็มีทุกคนเลยเออปีกหนูไม่ย่างกระจอดบ่เนี่ย
ตัวกระจอด
เออยังบ่ได้สุกตินี่สุกเลยบ่
กระค้างอีกจังหน่อยกระ
อ๋อ กระจอด
กระจอน
ตัวนี้หนูไหวเนาะ ปีกปลาปีกปลาชิวเข่าเนี่ยเด้ โอ้ปีกไก่ เด้ จามเอ็นมาจากมือเลยดิ
มาได้สองหมื่น
โอ้สามมือแล้วมาจากบ้านใดก่อน
พลาน
โอ้พระลานนี่ก็บอกไกลไปได้เนาะอยู่เมืองเดียวกันกับเฮา
บ้านใด
<laughs> อยู่แถวนี้อุดมไซนี่ <laughs> กันเข้าในในเนี่ยก็แถวนาชคุน่าจะได้ยินแล้ว <laughs> เออขี่รถยังมานี่
รถไถ
โอ้รถไถพอดีแล้วทางมันยากรถไถบุกรถ <laughs> บ่ เออเออเอา ตัวนี้แหละเครื่องปั่นไฟนะทุกคน ของเซนเดอร์ว่าจะ เออ ได้เติมน้ำตลอดไม่รอเนี่ย
ฮะ
ได้เติมน้ำตลอดไม่รอโอ้ ได้เครื่องปั่นไฟมันไม่มีไฟฟ้าทุกคนเลย อืม มาจากบ้านไหนเมืองใดเนี่ย
แถวแถวบ้าน แถว พระราชเนี่ยนะแถวบ้านไส้
โอ้ โอ้
ใกล้บัวครับ
โอ้แถวบัวคำเนี่ยเรียนใจเนี่ยโอเคใกล้ๆไอ้โย เออนี่ได้ทุกคนก็คือสไลเดอร์นะ เล็กน้อยเต็มแล้วตัวแรกๆเห็นป่ะ ป้าตัวพืชหัวพร้อมเลยทุกคนมาดักกอไผ่ตัวแรกนี่แล้วเนี่ย โอ้ผู้สาวไอ้โอ้ สาวน้อยทุกคนเลย
เริ่มผู้บ่าวเลยนะ
โอ้ เตอแต่วินแหละ
ไปเจอบ่
บ่
ไปเจอบ่
ได้ตัวไม่ได้ตัว
เตอแต่วินแหละ
มันอะไร
นาเลียเออตะบนเยิงเต้นาเลียอีกอ่ะ
โอ้เยอะเยอะเลยก่อนจะไปทำโม
เออ โอ้ เตอชนะเนี่ย
อันไหนดังเลยสไตล์บรูเนี่ยเนี่ย
เออไอ
เบะเออเนาะ
เออไป
เออพเนอจู
เออมันเออจู
เออและปลัวเด้
ฮะ
ปลัวเด้
ตะวันมาแล้วอ่ะ
ตะวันปลัวแม่เตอเยอะเด้อ
ปลัวไปไปเล่นมันบอกปลัว
ผู้บ่าว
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 เอา
<laughs> ผู้บ่าวได้ปลัว
ปลัวปลัวปลัวแล้วผู้บ่าวบ่
ผู้บ่าวปลัว
เออปลวก้
โอ
ว้าว
ผู้บ่าวตะวัน
ตะเบินบ่
ตะบือ
เลือได้
ลึกนะ ว่าอะไรอยู่
หามาเห็นผู้สาวเผาบรูบ่นี่อ๋อลือ
ตะ
จ้ากันเจ้าอ๋อลือ
จากกันได้กัน
จากกับดอยโอ้
จ้าด้วย คอยถามว่ากินไปเลิกคืองามกันเพิ่นว่ากินข้าวเพิ่นว่า
เออ
ตะมนบรูเนาะ
ตะวันโบ
เออ ตะเบินบรูอ่ะ ตะเบิน
เออใครตาอ้าแล้วตะมัก
อ่า
เออตะมักโอ้ย
ปลัวนี่
เยะมาในอ้อ
อาขออนุญาตแปลปลัวนี่คือผู้บ่าวนะถามว่ามีผู้บ่าวบอกเพิ่นว่ามีมี่ว่าขี้ร้ายมีมีผู้มักว่าซั่น
ผู้บ่าว
แปลมือละคำพี่น้อง
อาฮง
มีแต่อากับอาเนาะ
ผู้นั้นเด้ผู้นั้นเด้
ผู้
อาล่า
อาล่าผู้นั้นดิ
ผู้นี้เด้
อาชูน
อาชูนโอ้โหมีแต่อา
อาชน
มีแต่อากับอาเว้ย
กับอา
อาชน
เอออ่า ชนลายพี่น้องเผ่าบรูเฮาเสื้อซื้อนะขึ้นต้นด้วยอาเด้อทุกคนเด้อ
เออเออเปาะเปาะ อ่ะทุกคนเฮาก็เลาะมาฮอดบอนเฮานะบอนเฮาพักนี่ทีมงานเฮาได้มาเพิ่มบางอย่างเลย กระดังไผ่ก็ไผ่หนาวจ้ะทางนี้ก็มีกลุ่มหนึงอีกทุกคนเลยทีมงานรถไถเฮาเห็นบ่จอดเรียนใช้ลายใช้ลายนะ เพิ่นหนาวเลยตะเวนก็เริ่มตกดินละ เด้ทางนี้ก็กินข้าวเด้ เห็นบ่ทุกคน <laughs> กินข้าวกินข้าวกินชมอ้ำเอาตามเธออาศัยความถนัดของไผมันทุกคนเลยพวกเพิ่นก็กำลังขึ้นมาเห็นบ่รถไถ ป้าตัวเต็มรถ เออ โอ้คักคักคักตัวเนี่ย อืมอืมมาแต่บ้านได้ก่อนนี่
ไปงัว
ห้วยงัวห้วยงัวโคกนี่บ่
งัวนี่โอ้ย
ห้วย เออ เออบ้านใหญ่ห้วยงัวโคกและอยู่แคมทางเจออยู่รถมันยังพอพอยังลืมละ <laughs> เออพอชันเออแม่ละ
พอชัน แม่ชันกันนี่
<laughs> เออแม่ชันนะนี่เจอ <laughs> ได้ก็กำลังเจอ นายสกุ <laughs> เออปูสาดอ่ะบ่ นอนบ่ได้กิ่งเลย
ไอ้นี่มันบ่ลึกชาติ
<laughs> เออสบายสบายนอนป่าก็เขาก็ยังนอนเนาะไปดงไปป่านี่ก็สนใจและหินด้านข้างแน่นะ กิ่งแล้วละ <laughs> เออ แม่นล่ะ <laughs> กอไผ่คือละกอไผ่ก็คักเอาหาเพื่อนใหญ่ๆได้มาใส่เนี่ย
แบงค์หน่อยพาพื้นพุ่น
เออ <laughs> ก็บอกโอ้หนาวคักนอนบ่หลับเลยได้ หาใครอยู่คันมันเงียบแบบนี้อย่าลบมาดึกๆอ่ะ
เมื่อบ่ได้ดอก
เออ <laughs> เออ เนี่ยทีมงานรถไถเฮาทุกคน ถือว่ามาแต่ แถวนอกเฮานี่ได้ทุกคนเลย ก็เพิ่นก็ใส่รถไถอีลาแก่หน่อยซะ เด้ หลายหลายก็มีแต่ส่วนหลายก็มีแต่ชนชาวบลูทุกคนเลย เว้าภาษาบลูนะ เพิ่นก็มาตอนเช้าพุ่นละจากเมื่อเนี่ย หลายหลาย <laughs> คนหลายทุกคนปีนี้ ถือว่าอุ้มลูกลูกเต้ามาว่าซะ อืม คักคักคัก เอ่อมาแต่บ้านใดนี่ มาแต่บ้านใด นาม่วงเออใกล้ๆนี่เนาะนาม่วงอยู่ใกล้ได้ เอ้ เอ้ผู้สาวนี่มาแต่บ้านใดผู้สาวนี่กะ ห้วยงัวเออขี่รถจักรมาบ่ อ๋อบืนบืนกลับเนาะ นอนไสมื้อแลงนี่ นอนนี้ อ๋อนอนเต้นบ่หรือนอนสาด <laughs> อ่าอ่า อืมเอออันนี้ก็นอนนี่บ่มื้อแลงนี่ นอนกิ้งนี่นี่คือกันบ่ <laughs> หลายคนทุกคนผู้ชายผู้สาวเพิ่นบ่มีสาดได้ เพิ่นสินอนเอาตามมีด้านเนี่ยเพิ่นว่าก่อไฟเอา อ่ะ เอาทุกคนก็ คลิปของเราเดินมานี้ก็สิได้กลับลาพี่ลานอกนะ ก็ถือว่าเท้าเนี่ยก็สิหาเลาะได้มื้อแลงถือว่าพบกันคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอเข้ามาสบายดีทุกคนเอาบ๊ายบาย